สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเรื่อง ภาษีบุคคลธรรมดาค่ะ บุคคลธรรมดาก็คือบุคคลทั่วไปไม่ได้จดเป็นห้างหุ้นส่วน นิติบุคคล หรืออื่นๆนะคะ โดยจะแบ่งเป็นทั้งหมด 8 ประเภท ก็คือประเภทที่ 1 เงินเดือนค่าจ้างบำเหน็จบำนาญโดยหักค่าใช้จ่าย 50% ไม่เกิน 100,000 ประเภทที่ 2 ค่าธรรมเนียมค่านายหน้าค่าส่วนลดหักรวมกับประเภทที่ 1 50% ไม่เกิน 100,000 ค่ะ ประเภทที่ 3 ลิขสิทธิ์หัก 50% ไม่เกิน 100,000 4 ดอกเบี้ยหุ้นกู้ตั๋วเงินไม่หักค่าใช้จ่าย ประเภทที่ 5 ค่าเช่าแบ่งเป็น 4 อย่างนะคะ คือ 1 บ้านอาคารรถห้องชุดหัก 30% ที่ดินเพื่อการเกษตร 20% ที่ดินเปล่า 15% แล้วก็อื่นๆอีก 10% 6 วิชาชีพอิสระหมอหัก 60% อื่นๆ เช่น บัญชี ทนายหัก 30% ค่ะ แล้วก็ 7 รับเหมาหัก 60% แล้วก็สุดท้ายอื่นๆ ก็คือพวกแม่ค้าพ่อค้า ส่วนมากจะหักค่าใช้จ่าย 60% ค่ะก็หย่อนนะคะ ก็จะเริ่มจากลดหย่อนตัวเอง 60,000 คู่สมรส 60,000 โดยคู่สมรสต้องไม่มีเงินได้นะคะ บุตรคนแรก 30,000 คนที่ 2 ถ้าเกิดหลังปี 60,000 ขึ้นไปจะหักทั้งหมด 60,000 ค่ะ พ่อแม่ถ้ารายได้ไม่เกิน 30,000 อายุ 60 ปีขึ้นไปหัก 30,000 คลอดฝากครรภ์หักตามจริงไม่เกิน 60,000 พิการหักตามจริงไม่เกิน 60,000 เบี้ยประกันชีวิตต้องกรมธรรม์10 ปีขึ้นไปในประเทศไทย หักได้ไม่เกิน 100,000 สุขภาพรวมกับประกันชีวิตต้องไม่เกิน 100,000 โดยประกันสุขภาพไม่เกิน 25,000 ค่ะ บิดามารดาหักคนละ 15,000 สังคมหัก 9,000 แล้วก็ดอกเบี้ยเพื่อกู้หัก 10,000 หักไม่เกิน 100,000 แล้วก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะ 10,000 เอาไว้ลดหย่อน แล้วก็ที่เหลือไปยกเว้น แล้วก็จะมีหักบริจาคโดยจะแบ่งเป็น2ตัวก็คือโบสถ์มูลนิธิหัก 10% ของเงินได้ที่หักค่าใช้จ่ายแล้ว โรงพยาบาลโรงเรียนหักลดได้2เท่าไม่เกิน 10% ของเงินได้ที่หักค่าใช้จ่าย ไม่พอเอาไปหักในบริจาคทั่วไปได้อีกค่ะ ในส่วนของการคิดภาษี ก็ค่อยไปดูกันเลยนะคะ ค่ะเรามาเริ่มจากโจทย์นะคะ โดยโจทย์อาจารย์ให้มาว่านางวราพรอายุ 32 ปีจดทะเบียนสมรสแล้วคู่สมรสมีเงินได้ ถ้าคู่สมรสมีเงินได้หักลดหย่อนได้ไหมคะ
ได้ครับ
ผิดค่ะ ถ้าคู่สมรสมีเงินได้หักลดหย่อนไม่ได้นะคะ ก็ตัดคู่สมรสไปหนึ่งแล้วก็นางวราพรมีบุตร2คนเป็นผู้เยาว์6ขวบและ2ขวบคนบุตรคนที่1หักได้ 30,000 คนที่2ถ้าเกิดหลังปี61ได้ 60,000 แต่โจทย์อาจารย์ไม่ได้กำหนดว่าเกิดหลังปีไหนเราก็จะหัก 60,000 เลยนะคะคนที่2แล้วก็นางวราพรทำงานประจำเป็นพนักงานบัญชีเอกชนแห่งหนึ่งมีรายได้เสริมจากการสอนพิเศษออนไลน์ด้วยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยเงินเดือนประจำเป็นเงินได้ประเภทที่เท่าไหร่
ประเภทที่หนึ่ง
โอเคแล้วโบนัสสิ้นปีเป็นเงินได้ประเภทที่เท่าไหร่
ประเภทที่หนึ่ง
รายได้จากการสอนพิเศษออนไลน์อันนี้มันจะไม่ตรงกับในหนังสือแต่ถ้า search ในโทรศัพท์อ่ะมันจะขึ้นมาเป็นเงินได้ประเภทที่2ก็คือค่าจ้างที่ไม่ได้เป็นค่าจ้างประจำ
มันก็จะมี
ใช่ก็
หนึ่ง
ใช่แล้วก็รายได้จากการขายของออนไลน์เป็นประเภทที่
สองเอ้ยหนึ่ง
อีกรอบ เป็นประเภทที่8แล้วข้อนี้จะมีเงินได้ทั้งหมด3ประเภทค่ะแล้วต่อไป อันนี้ไปทำโจทย์ก็ได้ จับได้เมื่อกี้โจทย์เรามีเงินได้
720,000 เงินเดือนประจำ 720,000
เงินเดือนประจำ แล้วเขียนเงินได้แล้วก็40วงเล็บ1 40คือมาตรา 720,000โจทย์มีบอกว่ามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพซึ่งที่บอกไปแล้วว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 10,000 เอาไว้ลดหย่อนแล้วก็ที่เหลือเอาไปยกเว้นในขั้นแรกเราจะทำยกเว้นกันก่อนเพราะฉะนั้นเขาบอก
หนึ่งมันก็2,000
ใช่ 10,000 เอาไปลดหย่อนแล้วเราต้องยกเว้นเท่าไหร่
2,000
ปึ๊บแล้วเขียนยก กองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วก็ลบได้718,000ต่อไปเมื่อกี้มีเงินได้ประเภทอะไรอีกมีอะไรอีก
คุณเป็นกี่
ก็คือเงินได้ประเภทที่เขียนต่อเลย
หนึ่ง
อ๋อแล้วก็เมื่อกี้ที่บอกว่าเงินเดือนประเภทที่1รวมกับประเภทที่2ยกเว้นได้ 50% ไม่เกิน100,000เรายังมีอะไรที่ส่งได้ไหม
สองสองรายได้ก็สุดรายได้จากการสอนพิเศษ
ใช่ ใช่ก็เขียนเลย อันนี้รวมกัน3ตัว เสร็จแล้วประเภท1กับประเภทที่2หักได้กี่เปอร์เซ็นต์
50%
โอ้ไม่เกิน
100,000 บาท
ก็เท่ากับ หักค่าใช้จ่าย
798,000
ต้องเขียนหักค่าใช้จ่ายด้วย กี่บาท
300,000
300,000แล้วก็หัก ค่าใช้จ่าย 60%
ได้180,000
ไม่ใส่ของอะไรกี่บาทนะ
300,000
300,000 ก็ลบ
สอง
120,000นี่ก็จะเป็นเงินได้ตัวที่2ต่อไปก็จะเป็น เงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย
ได้48
เงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็คือเอา1มารวมกับ2ที่เราคิดกันไว้ ต่อไปพอหักค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วเราก็จะไปหักลดหย่อนที่เราคิดกันไว้ตอนแรกก็เขียนเลยหักลดหย่อน เรียงมาเลย หักลดหย่อน คนแรกคนเป็นใคร
อะไรอะ ตัวเอง
หักลดหย่อนตัวเองเท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
เองไม่ได้เขียนไว้ไม่ได้เขียนไว้
60,000
โอ้ก็เขียนเลยหักตัวเอง60,000แล้วเมื่อกี้สามีต้องหักไหม ต้องแล้วต่อไปก็บุตร เอา
เป็นแรกสาม
ใช่คนที่2รวมกันเป็น
90,000
โอ้ก็หักบุตร90,000ประกันชีวิตเกิน10 ปีไหม
เออ
ซื้อในไทยไหม
ใช่
หักได้ไม่เกิน100,000แสดงว่าเรายกมาได้หมดเลย แล้วต่อไปก็เป็นประกันสุขภาพนั่นขึ้นหน่อย เงื่อนไขประกันสุขภาพก็คือเอาไปรวมกับประกันชีวิตต้องไม่เกิน100,000แล้วก็ตัวมันเองอ่ะห้ามเกิน25,000ตอนเนี้ยประกันชีวิต80,000แล้ว
ก็รวมกันก็เป็น110,000รวมกับประกันสุขภาพ
ประกันสุขภาพท่องไว้ว่ากับตัวมันเองห้ามเกิน25,000ก็เท่ากับว่าอันนี้30,000เราหักได้แค่25,000แต่พอ25,000ไปบวก80,000เกิน100,000ไหมก็เท่ากับเราหักได้แค่เท่าไหร่
เออ 100,000เอ้ย
แค่ประกันสุขภาพ
หนึ่ง
แบบนี้
25,000ประกันสุขภาพหักได้25,000รวมกับ
ชีวิตไม่เกินแสนแต่ชีวิตไป80,000แล้ว
ก็หักได้5,000
อีกทีนึง80,000ลบ100,000เหลือ
20,000
ถูก แล้วหักประกันสุขภาพได้20,000นี่หักประกันสุขภาพกองทุนเมื่อกี้เรายกเว้น2,000เราเหลือไว้ลดหย่อนเท่าไหร่
10,000
ถูก ประกันบิดาอายุ62 ปีไม่มีเงินได้ เราสามารถลดหย่อนบิดาได้ไหม
หนึ่ง ได้
ลดหย่อนได้เท่าไหร่
ไม่เกิน30,000
ใช่แล้วก็เขาบอกว่า ไหนนะ
นี่สิประกันสุขภาพ
บิดามีประกันสุขภาพ20,000
ที่จะได้หมดเลย
เบี้ยประกันถ้าบิดามารดาลดหย่อนได้คนละ15,000ก็เท่ากับว่าตัวบิดาเองลดหย่อนได้30,000ตัวประกันลดหย่อนได้15,000เขียนเลยเขียนเลย
45,000ใช่ไหม
เขียนแยกเขียนแยก
เออ
แต่นี่ตัดดอกเบี้ยกู้ซื้อบ้านก็คือดอกเบี้ยกู้เพื่อสร้างดอกเบี้ยกู้เพื่อสร้างกับลดหย่อนได้ไม่เกิน100,000อันนี้มีเท่าไหร่
ห้าหมื่น
แสดงว่า ไม่เกิน100,000แสดงว่าได้หมดไหม
หมด
ได้เขียนเลย โอเคคราวนี้เลื่อนไปดูนะว่าลดหย่อนเราครบยัง
อย่างมันบริจาคโรงพยาบาล
เงินบริจาคจะหักแยกอีกอย่างหนึ่ง
อ๋อ นี่หมายเหตุมันอายุ59ปี มีเงินได้จากการทำงานปีละ300,000 บาท
แปลว่ามารดาจะเป็นต้องเอามาหักไหม
เป็นเงินได้ไหม
ถูกต้องแล้วก็บิดามารดาต้องอายุ60 ปีขึ้นไปด้วยอย่างหนึ่งโอเคงั้นเราก็ลดหย่อนกันเสร็จแล้วเอามารวม กดเองไหม
มี
คราวนี้พอเราได้ลดหย่อนมาแล้ว เราก็ต้องเอาไปลบกับค่าใช้จ่าย
เงิน
ค่าหนึ่ง เหลือเท่านี้เงินได้หลังหักลดหย่อน ต่อไปเมื่อกี้เหลืออะไร
นี่มารดาเอ้ยเงินบริจาคโรงพยาบาล
โอ้ถ้าโรงพยาบาลเมื่อกี้ที่สอนไปแล้วคุณไหมหักได้ยังไง
หักบริจาค
เงื่อนไขการหัก
หักได้10,000เฮ้ย
บริจาคนี่ถ้าบริจาคโรงเรียนกับโรงพยาบาลเราได้2 เท่าไม่เกิน 10% ของเงินได้ที่หักค่าใช้จ่าย
สองเท่าไม่เกิน10%
ใช่เงินได้ที่หักค่าใช้จ่ายก็คืออันนี้ ไม่ใช่หักลดหย่อนนะ 91,000 คูณ 10% เราต้องห้ามเกิน 91,800 ซึ่งเมื่อกี้เขาบริจาคไปเท่าไหร่
20,000
20,000 2 เท่า
40,000
โอ้40,000เกินเมื่อกี้ไหมแปลว่าหักได้หมด
หมดเลย หมดเลย
40,000
หักเงินบริจาคใช่ไหม
ใช่
หักเงินบริจาค40,000
ถูก ลบ40,000โอเคค่ะตอนนี้เราก็ได้เงินได้สุทธิอยู่ที่523,000ก็จะมาเริ่มคำนวณภาษีกันนะคะโดยที่ คำนวณภาษี
อ๋อ0 ถึง 150,000ยกเว้นครับ
แล้วต่อไปก็เป็น
150,000 ถึง 300,000
กี่เปอร์เซ็นต์
5% 7,500
ต่อไป
300,000 ถึง 500,000 10% 27,500แล้วก็ 500,000 ถึง
ก็ยังขอคันนิดนึง 300,000 ถึง 527,500ตามในหนังสือคือมันรวม
อ๋อ
ต้องเป็น20,000
โอเคครับเดี๋ยวครับแก้แป๊บนึงนะครับอาจารย์
แล้วก็ต่อไปสุดท้าย
500,000 ถึง 523,000 15% 3,450
รวมกันจะได้
30,950ครับ
และสุดท้ายก็จะเป็นการยื่นภาษีนะคะโดยสรุปได้ว่านางละ อุ้ยต้องคิดวิธีที่2ก่อน
เวลาพอ อ๋อ
<laughs> โดยแล้วก็จะมีวิธีที่2นะคะต้องคิดจากเงินได้ประเภทที่2รวมถึงเงินได้ประเภทที่8เอามาคูณ5หาร 1,000 โดยข้อนี้ของเราจะมีเงินได้ประเภทที่2อยู่กี่บาท
แป๊บนึงนะครับ120,000 บาทกับประเภทที่8 300,000
โอเครวมกันเป็น
420,000 บาท
คูณ5 หาร 1,000จะเท่ากับ
คูณ 5 พัน 2,100
แสดงว่าเราต้องเลือกวิธีไหน
วิธีที่หนึ่ง
โอเค ก็เท่ากับว่านางวราพรจะเสียภาษี 30,950 บาทโดยต้องยื่นแบบภงด ภงดอะไรรู้ไหม ที่ไม่ได้เขียนไว้
ว้าว
อธิบายนะ
91
ผิด นางวราพรต้องยื่นแบบแสดงรายการประเภทภงด90 90 คือยื่นรวมทุกประเภท
อ๋อ 91เป็นของไอ้นั้น
ภาย ประเภทที่หนึ่งเท่านั้น โดยยื่นภายในวันที่
31มีนา
แต่ถ้าเป็นออนไลน์ต้องยื่นภายในวันที่
3 เอ้ยที่1ใช่ไหม
ผิด เดี๋ยวเปิดเผยให้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
วันที่8เมษายน
ใช่ ก็เขียนสรุปได้เลย
หากยื่นออนไลน์
เขียนสรุปเลย
ยื่นภงด ภงด90
น่าเขียนทุกประเภท
โอเค
แล้วก็ภายในวันที่
31
เดือน
มีนาคม
อ๋อ ออนไลน์
วันที่8เมษายน
อืม นี่ค่ะ
สำหรับการสอนวันนี้พี่ก็สอนดีมากคะแนนเต็ม10เลยครับอาจารย์
<laughs> แอป <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ